กำลังลังเลอยู่ นี่เข็มทอง5 บาท โอ้มีปลาก็ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ พินพาทุกคนมากับช่อง Walk by Pinnee ค่ะ เดินไปกับพิณณี่วันนี้พามาตลาดเช้า ย่านปทุมธานี อำเภอลาดหลุมแก้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเช้าวัดบัวแก้วเกษร ตลาดเช้าที่นี่ขึ้นชื่อว่าคนเยอะนะในอดีตนะ เมื่อ 4-5 ปีแล้วพินก็เคยมาขายของนะ ต้องออกจากบ้านตี 3ตี 4นะ มาจองแผง แต่ทุกวันนี้เป็นยังไงนะพินก็พามาดูพินก็ไม่ได้มาเดินนานแล้วอะ ก่อนหน้าที่จะมีโควิดไงก็มา แล้วพอมีโควิดแล้วก็เงียบกันไป วัดบัวแก้วเกษรนี่คือปักหมุดมาได้เลยนะ เอ๊ะแต่ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกอ่ะคนน่าจะเยอะแต่ที่เคยมาขายของตี 3ตี 4อะค่ะ คนจะเยอะมาก เนี่ยเดินเขาจะมีขายตรงนี้ขายทุกอย่างนะที่เนี่ยตลาดเนี้ย เพราะแต่ก่อนเป็นขายกระเป๋าไงมันก็มา แต่ต้องมาแล้วยืนลุ้นเอาแผง จากเขา เฮ้ยนี่งอน่ากินอ่ะ งอสีไงแดงขนเขียวเนี่ยอร่อยเนี่ย ขายยำผ้ามีขายแบบ มีขายทุกอย่างอันนี้ขายเป็น ผ้าห่มเห็นไหมคะ อ๋อมีขายของเก่าด้วยออกแนว feel ของถมอะ เชียงกงนะคะตอนนี้สรุปคนเริ่มทยอยเก็บแล้วเพราะว่า ฝนลงเม็ดอะเอาแล้วสิเดี๋ยวฉันจะไปถึงไหนเนี่ย จริงๆที่นี่ตลาดตอนเช้าคึกคักมากนะแต่วันนี้มันฝนตกอ่ะวันนี้เป็นวันเสาร์ คนเริ่มทยอยแล้วหรือเปล่าวันนี้ค่ะอยู่ที่ฝนก็ลงเม็ดน่ะ มีทุกอย่างนะมาตลาดเนี้ยตอนเช้า นี่ค่ะเสื้อผ้าตัวละ20 บาทนี่เลือกกันเพลินเลยอ่ะ เฮ้ยเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ เป็นเสื้อกันลมเหรอ เฮ้ยสีดำนี่ก็สวยไหมคะ นี่ก็สวย เขาเริ่มเก็บกันแล้วหรือเปล่า มันยังมีร้านแบบตื่นเต้นนะเยอะแยะเลยนะแต่แค่ตอนนี้ฝนลงเม็ด แล้วอีฉันมีหมวกมาอันเดียวด้วยฉันจะไปยังไงกันวะเนี่ย เอาเป็นว่าปินก็จะพยายามเดิน ให้ได้ภาพที่สุดนะเพราะว่าให้อยากรู้ว่าคนถ้าอยู่ละแวกเนี้ยนะย่านปทุมธานีแล้วตื่นเช้านิดหน่อยนะคุณจะมาเจอ อะไรที่มันตื่นเต้นกางเกงนั้น120 บาทเองอะ เห็นไหมคะมันเดินได้ทุกที่ทุกอย่างนะ มียันไมโครเวฟเลย เสื้อเชิ้ตนี่ก็สวยอุ้ยนี่ลายการ์ตูนนี่น่ารักอ่ะมันชุดนอน เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มจากเดินตรงไหนก่อนอุ้ยตรงนี้เดี๋ยวย่านนี้เป็นของกินค่ะตอนเช้าโอ้โห คนเยอะ เดี๋ยวก่อน วัดบัวแก้วเกษรเขาเรียบติดชายคลองถ้าข้ามไปทางขวามือของบีนะมันก็จะเป็นตลาดระแหง100 ปีอ่ะ ฟิลตลาดโบราณโอ้โหเดินไปถึงย่านตรงนั้นได้เลยค่ะ เห็นไหมใหญ่จริง มันเลี้ยวซ้ายมาก่อนนะ เลี้ยวซ้ายเห็นว่าด้านฝั่งนี้เขาจะเป็น เสื้อผ้าหมดเลยอ่ะ อ๋อ ไหนคะ โอ้ ต้องมีเวลามานะถ้ามาตลาดนี้อ่ะ เป็นแหล่งรวมผู้คนที่สุดเลยอ่ะ แล้วก็มีแบบพวกเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะก็เลยทำให้เป็นตลาดที่ใหญ่ แล้วก็มีคนอุ้ยเห็นกระท้อนใจสั่นแต่จะหิ้วไปเลยแล้วไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ทุกซอกทุกมุมอ่ะมีขายทุกมุม มีหอยด้วยค่ะ มีหอยจุ๊บ ก็เด็ดผักมา อ๋อทางนั้นก็เป็นทางออกไปอีกอันหนึ่งอันนั้นเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่ง ดูมันเขาแล้วมันแล้ว ถ้าที่ไปสอบถามจากน้องที่ออฟฟิศนะเขาอยู่บ้านละแวกนี้แหละเขาบอกว่าตลาดบัวแก้วเกษรมีทุกวัน แต่เป็นตลาดเช้า แต่ถ้าคนจะเยอะก็คือต้องเป็นวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็เลยเลือกมาวันเสาร์ อ๋อจริงเดินจากตรงนั้นทะลุมาก็ได้นี่หว่าฉันไปเดินจากตรงไหนมาวะเมื่อกี้ นี่ค่ะสุดทางออกนี่ก็คือเป็นทางออกของรั้ววัดไปแล้วก็กลับบ้านนี่ค่ะมีขายกระเป๋ามือสอง ตรงนั้นขายแตงโมขายกางเกง มีขายผลไม้รถจอดตรงไหนเนี่ยคือมาหาเอาแถววัดแล้วก็จอดเอานะคะ ไม่ขายทุเรียนดิ น่ากินกว่าทุเรียนอ่ะ เป็นเดาว่านอกจากที่ว่าเขาได้ตรงไหนเขาก็จะได้แบบตรงนั้นอะแบบ คนมา เทียบที่นะเพราะถ้าเทียบกับยุคเป็นมา5 ปีที่แล้วนะ ที่อยากจะมาหาแผงขายอะมันก็มาแบบนี้แหละแต่ถ้าเจ้าประจำหรือเจ้าใหญ่เขาน่าจะมี การล็อกแผงไว้ได้อะ ตรงนั้นเป็นริมคลอง คือนอกจากมาแล้วนะ ใช้แรงงานในการเดินแล้วต้องใช้แรงงานในการเลือก เพราะว่ามันต้องใช้เวลา ถ้า feel แบบของมือสองนะคะ ต้องใช้เวลาเลือก ฝนเหมือนล้มลงเม็ดหนาแล้วอะ ต้องขอประทานอภัยถ้าจะต้องมีความสับขาสักนิดหนึ่งนะ ตรงนั้นที่บางทีเขาแบกกับดินอ่ะ มันก็ feel แบบน่าเลือกมากอ่ะ มันจะผ่าเข้าไปดงที่เป็นของกินแล้วนะ มีหม่ำ มีหลายซอย เริ่มจากซอยไหนไปเริ่มจากซ้ายสุดก่อน มีน้ำ ก็มีขายพวงมาลัยดอกไม้ อู้ไข่ครบอ่ะ กุ้งหอยของทะเลสดๆ โอ้โห ตรงเข้าไปก่อนนะ เดินต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ วันนี้พี่มาฉายเดี่ยวนะ ผู้ชายไม่ได้มาด้วย โอ้โห ตรงหน้านี้ของกินเพียบอ่ะ ไม่ได้เดินกันตรงไหนไม่ได้ทุกคนดิคะ ดูมังคุดดิลูกเล็กๆน่ากินมากค่ะ วันนี้เขาจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เลยเหรอ ซ้ายขวาจะหาของกินที่ไหน นี่กำลังลังเลอยู่นะว่าพี่จะไปทางไหน จะซื้ออะไรกิน อุ้ยนี่ตีนไก่น่ากินอ่ะ หิ้วเลยไหม ไม่มีคนหิ้วให้ด้วยนะวันเนี้ย วันนี้ถ้าซื้อต้องถือด้วยตัวเอง มือซ้ายถือ DJI มือขวาถือโทรศัพท์ แล้วเอามือไหนถือกับข้าววะเนี่ย โอ้ยนี่ขายเป็นผักแบบนี้แค่ฟักทอง30 บาทเองอะ สวยจัง โหฟีลแบบเลือกอย่างนี้เลยอะ อุ้ยเห็ดเข็มทอง25 บาท โอ้นี่ค่ะไม่น่าคนถึงเยอะเพราะว่าเขามีครบทุกอย่างให้คุณได้เลือกสรรมียันปลาหมึกแห้งหรือปลาแห้งก็มี นั่นอาหารทะเลกุ้งก็มีปลาหมึกเป็นถุงก็มี ปูก็มี มีทุกอย่าง นี่ค่ะปู โอ้มีปลาก็มีน้ำปลาอะไรอ่ะดูไม่เป็น ไก่ก็มีครับ มันน่าจะช่วงโอ้โหตลาดใหญ่มากอ่ะ จะเดินหมดไหมวะ อ๋อนั่นท่วมนั่นต้องเป็นทางที่ท่วมไปแต่ตรงนั้นแน่นอนเลย นั้นมาจากทางที่เดินข้ามมาจากตลาดละแหงค่ะ ฟิวเชื่อมต่อแต่ตอนนี้เราเดินอยู่ในตลาดแค่บัวแก้วเกษรก่อนนี่มีปลาน้ำจืดด้วยค่ะ มาขายกับข้าวเป็นถุงถุง ไม่รู้จะเดินมุมไหนดีหรอก อ๋อตอนนั้นเข้าไปนั่งกินโจ๊กหมูข้างในค่ะ เฮ้ยแล้วก็เป็นน้ำเต้าหู้ด้วยอันนี้ต้มจืด หน่อไม้นี่น่ากินอ่ะ ต้มจืดหน่อไม้ เอาหน่อไม้ถุงนึงค่ะ ร้อนร้อน แล้วก็หูหมู หูหมูอันนึง ฉันเห่อกินหน่อไม้นี่จังเลย3 ถุง มาแล้วก็จัดกับข้าวไป3 ถุง แล้วก็ ความสามารถในการเดินก็ไม่ 100% นะเพราะว่า ไม่มีผู้ชายมาช่วยถือ โอ้โห ต้องมาเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ร้านนี้เขาขายทุกอย่างขายทุกดอก ขายละเอียดละเมียดละไมมีผักทุกอย่าง ฟิลตลาดอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นนะพี่หน่อยมันชอบอะ ตลาดที่เขาแบบว่ากางร่มขายอะค่ะมันได้ feel ตลาดแบบคลาสสิกจริงๆอะ แล้วเราซื้อแต่กับข้าวแล้วข้าวเราล่ะ <laughs> อ๋อนี่ก็เด็ดผักมาขายเองค่ะ ปลาสดก็น่ารักมีซาลาเปาด้วย นี่ค่ะ ทำไมกับข้าวเขาน่ากินหมดทุกอย่างกันเนาะนี่ก็แกงพม่าเปล่า นี่ก็แกงพม่าเปล่า อันนี้ไส้กรอกอุ้ยอันนี้กระดูกไก่เหรอ ปลาทูนี่น่ากินมากเลย อันนี้เป็นกระดูกไก่เหรอะคะ อ๋อ น่ารักดีอ่ะเอาหน่อย อันนี้เป็นไส้อั่ว อันนี้หนูเอาสี่ไม้ อันนี้ไม้หนึ่งเท่าไหร่ล่ะคะ แค่นี้ก็ได้ไปหลายอย่างแล้วเนี่ยเดินยังไม่ถึงไหนเลย แล้วต้องไปหาข้าวด้วย ตอนนี้ก็เป็น feel ขายของสดนะคะขายเนื้อสดผักสดแล้วก็ขายของแห้งเครื่องปรุงผักหอม โอ้โหเขามีงานบวชนั่นเองเสียงเลยมีเสียงเพลง โอ้มีขนมด้วยค่ะ แม่ค้าต้องขยันเนาะต้องตื่นมาเตรียมของแต่เช้าอ่ะ แล้วใจฉันนี่มือถือกล้อง มือขวาถือกับข้าว อ๋อ โอ้มันจังเลยไม่น่ารถจอดเยอะ อันนี้อะไรวะข้าวหมกไก่เหรอ ข้าวหมกไก่20 บาทเองอ่ะ อ๋อนะคะเขาแห่อยู่ เราไม่ได้เอามาฝากอ่ะ นั้นมีตามซอกตามซอยนะ แล้วฉันอยากได้ข้าวแล้วทำยังไงวะเนี่ย ไปซื้อข้าวหมกไก่มากินไหมถึงข้าวอย่างอื่น มะไฟมะม่วงเลยค่ะน่ากินข้าวโพดก็น่ากิน อันนี้เดินวนไม่ได้เป็นซอยแล้วเมื่อกี้กะว่าจะเดินกลับไปตรงซอยของกินแล้วฉันมาเดินตรงนี้ได้ไงดูตะกร้าดิคะ ดูตะกร้าน่ารักอ่ะไม่ค่อยได้เห็นเครื่องจักสานอย่างเงี้ยนานแล้ว ฉันไปอยู่ที่ไหนมาฉันไม่เคยได้เห็นนี่ค่ะเขาขายทุกอย่างขายเสื้อผ้าขายเครื่องสำอาง ขายยันลอตเตอรี่เลยมันมีเย็นตาโฟ อันนี้วนอันเนี้ยถ้าเทียบกันทางเนี้ยเป็นคู่ขนานกับขามาที่เป็นเดินมา ก็จะขายอย่างเงี้ยค่ะ เดินเรื่อยๆไปนะ จริงๆมาตลาดที่ใหญ่แล้วก็มีของให้เลือกหลากหลายเนี่ยเราต้องใช้เวลาเป็นพูดตรงๆ และที่สำคัญต้องมีคนช่วยถือของ <laughs> พอเรามาคนเดียวดูฉันสิอันนี้เป็นเทเดินตรงกลางนะคะจะเห็นว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมีขายของจิปาถะ นี่ค่ะตุ๊กตาเล่นเลย ปานิโมว่ายน้ำ อ๋อนี่เขาติดเคสติดฟิล์มมือถืออะไรพวกนี้ก็มีลูกค้าแต่มีชุดยีนค่ะ ชุดยีน40 บาทอะ อ๋อ ชุดยีนทั้งนั้นเลยเหรอ รองเท้าอ่ะเดี๋ยวพี่ขอกลับเข้าไปในดงของกินใหม่นะเพราะเมื่อกี้หลุดไปได้ยังไงก็ไม่รู้ วิเคารพธงชาติยืนตรงค่ะ8 นาฬิกาแล้ว นี่ครับ น่ารักตลอดประเทศไทยเราเคารพธงชาติแล้วก็ยืนตรง เคารพธงชาติเสร็จก็มาหาของกินต่อ เพราะภารกิจเราก็คือการสำรวจตลาดและหาของกิน ทุเรียนน่ากินอ่ะ เงาะร่วงค่ะ
50 บาท
ขายทุเรียนเป็นเลือกก็มีขายไก่ข้าวต้มกุ้ยเหรอ ฉันจะกินข้าวต้มกุ้ยกับอะไรดีวะ กับแกงจืดเหรอ จะได้แต่ข้าวต้มอ่ะ เอาอย่างอื่นด้วยป่าวะ มันจะอิ่มไหมเนี่ย ข้าวต้มกุ้ยก็ชอบ อันนี้ต้อง ขอเดินตัดสินใจก่อนนะ ขายปลาตั้งโกะทอด โอ้ยปัญหาคือวินมาคนเดียววินไม่มีใครช่วยไปถือเฮ้ย เอาไว้เฮ้ยปลาส้มมาก อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาทูมันครับ
ปลาทูมัน เอาปลาส้มดีกว่าถามปลาเพื่อ อันนี้เป็นอะไรคะ
ปลาส้มครับ
ปลาส้มหมดเลย
ครับ
เอาชิ้นนี้ สแกนได้ไหมคะ
ได้ครับ40 บาทครับ ครับทูมันเต็มร้อยครับ
ขอโทษค่ะ
40 บาทครับ
นี่ห่อหมกนี่ก็น่ากินน่ะ ซื้อ ไม่มีมือ โอ้ my god ชีวิตฉัน นี่อะไรอ่ะเกี๊ยวทรงเครื่องเหรอโอ้โห เอาปลาส้มมีเยอะแยะเลยมีแต่ปลาส้มเหรอ ไม่ซื้อข้าวเขาดีไหมวะ อันนี้ข้าว เหนียวเหรอคะ เอาข้าวนี้แล้วกัน ค่ะ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ ได้ร้านนู้นมาแล้ว <laughs> สแกนได้ไหมคะ เท่าไหร่คะ15 บาท ขอบคุณค่ะ พูดถึงก็ได้ตามใจที่อยากได้แล้วนะ ได้กลับได้กับข้าวได้อะไรแล้วแต่ว่า ยังเดินวุ่นวายมากมันไม่น่าแล้วไม่ต้องมาแก้มือใหม่ เดี๋ยวไปขอเฮ้ยน่ากินอ่ะบัวลอยเหรอ
หอมไหมครับ
บัวลอยน่ากินอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
ก่อนได้
จริงๆต้องเกริ่นไว้ก่อนนะแม่จะต้องมาขอมาแก้มือรอบหน้านะวันนี้ขอเอาแบบคร่าวๆก่อน นี่ตัวอะไรอ่ะ เพราะว่า รอบหน้าต้องพาผู้ชายมาด้วยอ่ะ วันนี้เอามาคร่าวๆก่อนได้ไหม เดินไม่หมดมันทำไม่ได้ อยากเจาะละเอียดกว่านี้เหลือเกิน
ไปเหมือนกันหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้ว
โอ้ยจริงๆก็ตลาดก็ไม่ได้ว่าเดินยากนะแต่แค่ตัวไปน่ะ เดินไม่ได้ โอ้ยดูทุเรียนนี่น่าสนใจมากเลย มีขายด้วยหมูปิ้งข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ตรงนี้ก็ประจวบกับที่เป็นเดินทะลุมาเมื่อกี้นะ เดินคู่ขนานกับขามา อันนี้บินไม่ได้เจาะเยอะแต่ให้รู้ว่า ตลาดนัดวัดบัวแก้วเกษรที่มีทุกวันน่ะแต่คนจะเยอะทุกวันพฤหัส เสาร์อาทิตย์ถูกด้วยหรือเปล่าวะ แต่ว่าของเยอะจริง สารพัดสารเพของอ่ะ นี่ก็น่ากิน เป็นกระท้อนแบบกระท้อนดอง กลับก่อนแล้วนะวันนี้คือมาคนเดียวว่ะต้องขอประทานอภัยด้วยนะ ที่อาจจะเก็บข้อมูลให้ไม่ครบ เพราะมาคนเดียวถือของด้วย ไปแล้วนะคะไว้เดี๋ยวรอบหน้าหาโอกาสมาเก็บแบบละเอียดละเอียดใหม่เนาะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย